อมยิ้มนะครับ อมยิ้มผลไม้นะครับ มีหลายสีเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนครับแทน นี่นะครับ จะเป็นอมยิ้มแบบนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นรสองุ่นนะครับ หอมมากเลยอันเนี้ย หวานหอมองุ่นนะครับ หวานหวานอร่อยนะครับ เวลาเรากินอมยิ้มเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็ได้เล่นตัวนี้นะครับ เวลากินอมยิ้มเสร็จนะครับ กินให้หมดนะครับ นี่ กินให้หมดเลยนะครับ แล้วเราก็ แกะ เนี่ยครับไอ้เม็ดเม็ดเนี่ยครับ ที่มันให้มานะครับ นี่ แกะเป็นเม็ดเม็ดออกมานะครับ แกะเป็นเม็ดเม็ดออกมานะครับ แล้วก็มาใส่ในรูนี่ครับ นี่ครับ ใส่รูนี้ครับ แต่เราต้องกินอมยิ้มในนี้ให้หมดนะครับ จะได้มีพื้นที่นะครับ นี่ครับ เล่นได้ครับ นี่ครับ อมยิ้มรุ่นใหม่นะครับ